เมืองไทยประกันชีวิต สแน็คแจ็ครสโนริวาซาบิเพิ่มสาหร่าย เครื่องสำอาง KMA คุณยังอยู่กับรายการ The Trainer ปั้นฝันสนั่นเวทีปี 4 Live Edition
พี่ว่า7คนที่เข้ามาเนี่ยอย่างน้อยต้อง มีอะไรเด่น
เด็กบางคนน้องบางคนเนี่ยเต้นเก่ง น่ารักแต่งตัวดีดูดีแต่ว่าน้องบางคนร้องไม่ผ่านจะเจอเด็กที่ร้องผ่านจริงๆเป๊ะๆมากๆเนี่ยก็เจอทีก็ใช่เลยอย่างเงี้ยค่ะขนลุกเลยก็มี
จาก150คนเหลือ7คนนี่คุณคิดดูสิคะโอ้โหมันรักพี่เสียดายน้องมันแบบมันไอ้7คนที่คัดมานี่มันต้องแบบเป็นหัวกะทิเลยอะ
ตอนนี้ก็ถึงเวลาหนักใจของคุณครูและเหล่า Trainer ที่ต้องคัดเลือกน้องๆกว่าพันคน ให้เหลือเพียง 7 คนเท่านั้น ที่จะไปสร้างความฝันต่อได้ ติดตามชมเป็นกำลังใจและร่วมลุ้นไปพร้อมๆกันว่า 7 ความฝันเล็กๆ ที่จะได้รับคัดเลือกเพื่อเข้าไปฝึกฝนการเป็นศิลปินจาก Trainer ทั้ง 7 จะมีใครบ้าง
ผมเห็นหน้าเขาแล้วผมรู้ทันทีว่าคนนี้ ร้องเพลงเก่งครับมันเหมือนกับเวลาที่คุณไปร้านอาหารร้านหนึ่งแล้วคุณรู้ว่าร้านนี้อร่อยแน่นอน มันมีเซนส์แบบนั้นน้องไงยาผมเชื่อว่าเขาเป็นคนที่ร้องเพลงเก่งแน่นอนผมบอกครูทันว่าคนนี้ร้องเก่งแน่นอนตั้งแต่เขายังไม่ได้พูดเลยนะครับพอขึ้นมาก็ไม่ได้ทำให้ทุกคนผิดหวังร้องเพลงได้ดีมากเลยก็เป็นคนที่ เราประทับใจมากที่สุดในวันนี้คนหนึ่งครับ
แต่มีบางคนเนี่ยที่อยากสอนมากๆอยู่ในหัวเนี่ยมี แล้วอยากได้ด้วยเป็นเด็กผู้หญิง คาดว่าเราจะสบายถ้าเกิดได้น้องคนนี้มาแล้วก็สมมติ จับปุ๊บได้คู่กันนะอุ้ย happy เลยพี่มัมจะนอน แผ่สบายเลยร้องไปเลยลูกไม่ต้องสอนท่าทางก็ไม่ต้องสอนอะไรเยอะเก่งเกินเหตุอะร้องแล้วขนลุกกับพี่มัมถ้าได้หนูนะพี่มัมสบายใจ จำชื่อน้องไม่ได้แต่หัวฟูๆสองก้อนแล้วใส่แว่นที่ร้องเพลงปากกามาเทพของคุณอ้วนมณีนุชนะ
มันต้องถามเราแล้วว่า แล้วเราอยากจะได้แบบเต้นหรือแบบร้องอะไรเงี้ยเพราะว่าถ้าได้เต้นมาหัดร้อง ก็ยังจะเป็นเรื่องที่ยากและในระยะเวลา2 เดือนมันเป็นเวลาที่น้อยอะไรเงี้ยค่ะแต่ก็จะพยายามดีที่สุด
หนานะเนี่ยเป็นคนแรกที่ทำให้โรสหัวเราะเลยอ่ะมันจะเป็นเสียงแบบไอ้อะไรแกมันจะเสียงกรี๊ดแล้วมันน่ารักมากอ่ะคือแบบอย่างที่บอกว่าเด็กบางคนเวลาร้องไปเต้นไปเขาจะแบบ มีความเครียดไงกังวลหน้าเครียดแต่นี่เขาจะยิ้มร้องแล้วก็ยิ้มแล้วก็แบบไอ้อะไรเงี้ยแล้วแบบถ้าได้ train อะไรเงี้ยก็คงจะวุ่นวายดีอ่ะ
ครั้งแรกที่เจมออกมาแล้วก็ร้องเพลงไปประมาณ3ท่อนโรสที่อยู่ตรงข้ามผมบอกว่าคนนี้มีความเป็นคัตโตะอยู่ผมก็บอกเฮ้ยความเป็นผมนี่คือยังไง โรสบอกว่า เขา เหมือนนายนะเขาพยายามอยากให้ทุกคนมีความสุขกับสิ่งที่เขาทำ ผมก็บอก จริงเหรอแล้วผมก็ดูเขาต่อไปเรื่อยๆแล้วเขาก็ร้องเพลงหลายๆเพลงให้เราฟังก็ รู้สึกว่า เขา ตั้งใจ นอกจากมาร้องเพลงเขาอยากมาทำให้ทุกคนที่มาชมออดิชั่นในวันนี้มีความสุขก็วันนี้ก็มีความสุขมากที่ได้ฟังเจมส์ร้องเพลงครับ
เจตรินจูเนียร์ค่ะก็คือถ้าสังเกตดีๆจะมีคนลุกเต้นเยอะมากอีกอย่างหนึ่งที่รู้สึกว่าน้องเขาคงอินกับเพลงพี่เจหรือว่าชอบพี่เจมากจนกระทั่งซึมซับความ performance ของพี่เจความเป็นเจตรินเข้าไปในตัวเองค่อนข้างเยอะ
น้องเส้นวันที่เราไปหาเขาเนี่ยแกก็ตั้งใจมากก็ดีใจ ก่อนกลับเห็นกระซิบอะไรกับคุณพ่อไม่รู้เราก็หันไปเห็นพอดีคุณ มีอะไรเหรอคะคุณพ่อบอก น้องวุ้นเส้นไปกระซิบอยากคู่พี่มัมอยากได้คู่พี่มัม เราก็เลยบอกว่าได้ค่ะลูกแต่ลูก ต้องสู้ออดิชั่นต้องสู้สู้รบปรบมือเขาผ่านเข้ามาให้รอบ7คนให้ได้แล้ว ก็ยินดีหวังว่าเราคงจะโชคดีได้คู่กัน
น้องชอนเนี่ยน้องชอนเขาเป็นคนที่ทางบ้านสนับสนุนอย่างดีมากโชคดีโรสชอบนะบุคลิกเขาเป็นเด็กที่จิตใจดีอะไรเงี้ยชอบ
เขาเกิดมาเป็น คนที่ต้องโดนสปอตไลท์ เขาชอบ เขาเหมือนผมเขาเสพติดเสียงปรบมือ เขาชอบทำให้คนกรี๊ดเขาชอบ ร้อง เพลงไปกับเสียงกลองเสียงดนตรีแล้วเขาก็เต้นไม่รู้จักเหนื่อยว่าเด็กคนนี้มีของครับน้องเฟย่าครับ
และผลการคัดเลือกก็ออกมาแล้วว่าเด็กๆที่สามารถผ่านเข้ามาปั้นฝันณสถาบันปั้นฝันมีทั้งหมด7คนคือ ที่ 1น้องพล ที่ 2น้องว่าย ที่ 3น้องเฟย่า ที่ 4น้องซันเดย์ ที่ 5น้องเจม ที่ 6น้องอันอัน และที่ 7น้องวุ้นเส้นครับ สัปดาห์หน้าเรามาดูกันว่าน้องๆทั้ง 7 คนใครจะได้คู่กับ Trainer คนไหนเพื่อจะมาร่วมร้องร่วมเต้นและโชว์ด้วยกันสดๆในคอนเสิร์ตสัปดาห์แรกและคุณผู้ชมสามารถมาร่วมให้กำลังใจน้องๆและเหล่า Trainer ได้เพียงส่ง SMS พิมพ์คำว่า Ticket มาได้ทางหมายเลข 4111929 เพื่อรับบัตรเข้าชมฟรีส่งมากยิ่งมีสิทธิ์มาก ขอขอบคุณเมืองไทยประกันชีวิต น้ำดื่มช้าง Isuzu Mu 7 Choice สแน็คแจ็ครสโนริวาซาบิ เพิ่มสาหร่ายโฟโมสโอเมก้าสถานที่ถ่ายทำ Center Point Playhouse แต่งหน้าเครื่องสำอาง KMA เสื้อผ้า Dapper ติดตาม The Trainer ปั้นฝันสนั่นเวทีปี 4 Live Edition ได้ทุกวันเสาร์เวลา 21:30 น.ทาง Modern Night TV สำหรับคืนนี้นอนหลับฝันดี Have a good dream ครับ